นะครับผม มานะครับผมมาสำรวจแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาตินะครับผมถ้ำเขาวงนะครับผม นี่นะครับผม จะเป็นเส้นทาง นะครับผมสำรวจธรรมชาติ นี่ นะครับก็ เดินทางร่วมกับสมาชิก ซี บี คลองพนมนะครับผมเพื่อสำรวจแหล่งธรรมชาตินะครับ เพื่อพัฒนาเป็นการท่องเที่ยว เชิงอนุรักษ์นะครับ ที่เขาวงนะครับ เขาวง ถ้ำเขาวงนะครับ ก็ ระยะทางในการ เดินทางเข้ามาก็ประมาณ แปดร้อยเมตรนะครับแปดร้อยเมตร นะครับผมนี่ นะครับผม
เป็นด้านหน้าของถ้ำ
ด้านหน้า นะครับผมมาจากจุดด้านหน้าของถ้ำนะครับผม นี่ก็เข้าเข้ามานะครับ ก็จะเป็นม่านหินย้อยนะครับม่านหินย้อยซึ่งมีความสวยงามมากนะครับผม เนี่ย นะครับผม ก็น่าจะใช้เวลาในการเดินทางก็อยู่ประมาณ นะครับ ประมาณสามสิบนาทีเป็นอย่างน้อยนะ นี่ นะครับธรรมชาติสร้างสรรค์สิ่งสวยงามนะครับผม ให้ได้ชมกันนะครับ
ขึ้นแล้ว พอจะขึ้นเลยพวกพวกเราเขาช็อตพูดมาแค่โม
ห้าบอกตรงก็ได้
เขาไปได้
นะ
เขาไปได้
เออก็มาเอาได้ อาหารปลา
น่าจะแบบนี้นะ
ครับผม
ก็มาลุ ที่นั่นอยู่ตรงนี้ มันยาไปกันเลย
นะครับผมจุดนี้เป็นจุดที่สวยงามมากเป็นช่วงโค้งนะ เป็นช่วงโค้ง ก็จะมีเหมือนเพดานถ้ำจะตามตามมานะ นะจ๊ะ เส้นทางก็จะมีน้ำไหลตลอดนะครับผม ในถ้ำช่วงนี้เป็นช่องต่ำ เป็นเพดานต่ำ นะครับผมมาสำรวจ แหล่งท่องเที่ยวนะครับผม ไม่ได้มีจุดประสงค์อื่นใดนะฮะ เพื่อสำรวจแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติเพื่อพัฒนาเป็น ที่ท่องเที่ยวต่อไปนะครับผมของพื้นที่ คลองพนมนะครับ นี่ฮะ
นี่นะ อยู่นี่กับที่ตั้งที่นะ แก้เลยไม่น่าเชื่อ นี่เนี่ยเขานี่ มันก็ดู
สายตัวมันร้อน
ก็เลยมัน
นะครับผมช่วงนี้จะเป็นช่วงโค้งนะครับผมดูหินบน
น้ำร้อย
นะครับผมนี่ เหมือนกับว่าเป็นเพดานถ้ำนะจะต่ำจะมีความสวยงามนะครับผม นี่นะครับผม เป็นไงสวยไหมครับผม นะครับผม
ช่วยกูทำ
มีความสวยงามมาก นี่ฮะ
ช่วยอะไรตรงนี้เนี่ย ไปจะไปรับอะไรเนี่ย
มันเป็นช่วงแบบนะครับผม นี่นี่
ถูกต้อง
นะครับผม นี่นะครับผมเพดานถ้ำ นะครับผมดูฝั่งโน้น